โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ JP Moment นะ อยู่ในบรรยากาศการเดินทาง วันนี้อยู่กับน้องสนิม วันนี้เราขี่น้องสนิมไปทำงานนะครับหลังจากที่ ปล่อยคลิปล่าสุดไปนะครับที่ รีวิว ของแต่งของ ซ่อมไปนะว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ 60-70% นี่แหละผมตีไปประมาณ 70% แต่ว่าสิ่งที่เหลือก็เหลือเยอะอยู่นะ อาจจะประมาณ 60 60-70% เพราะว่ารถ แบบสภาพ เน่ามากนะทุกคนนะ มันก็เลยแบบ ทำนานหน่อยเพราะว่า แต่งรถช่วงโควิดนะ หาเงินยาก ก็เลยช้าหน่อยนะครับทุกคนก็อาจจะไม่ทันใจคนดูนะ <laughs> มี5 บาท 10 บาทก็ค่อยยัดเข้าไปนะ คันนี้รถเดิมๆนะครับรถเดิมๆ เครื่องเดิมๆนะจากสตาร์ทไม่ติดเลยนะเอามา จัดการทำใหม่นะครับ ไม่ได้ทำอะไรมากมายอะ แค่เอา มาล้างพวกคาบูนะครับ เปิด กองเปิดคาบูออกมาล้างนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่กองนะเปิดดูดสดเลย ใส่ลูกยางลงเฉยๆนะครับกันน้ำเข้าคาบูเฉยๆ <coughs> ก็ได้ทำเบรกอะไรให้ดีนะตอนแรกไม่มีเบรกเลยนะครับทุกคนนี้ แต่ว่า ตอนนี้ลูกปืนแตกหน้าหลังเลยนะแบบหลวมๆอ่ะ แต่ยังขี่ได้อยู่นะครับลูกปืนตั้งแต่ซื้อรถเลยมั้งเนี่ย โอ้โห Let's go นี่ครับรถเกือบ20 ปีหรือกี่ปีนี่แหละจำไม่ได้นะตั้งแต่ผมสมัยเรียนม.ไหนไม่รู้จำไม่ได้ประมาณม.3 ป่ะม.3 เมื่ออายุเท่าไหร่อ่ะคนเราอ่ะ15ตอนนี้อายุจะ28แล้วครับ ตั้งแต่สมัยเรียนนะรถคันแรกของครอบครัวฮะที่ นั่นครับพ่อกับแม่ซื้อมา ขี่ยันนั่นอ่ะผมขี่เสร็จปุ๊บต่อผมขี่ต่อ <laughs> เรียนจบนะครับตั้งแต่มา ทำงานกรุงเทพนะครับรถคันนี้ไม่ได้จับเลย ตอนนี้ก็มาทำงานกรุงเทพได้6 ปีแล้วครับ ยังแรงเหมือนเดิมไหมเนี่ย แต่ว่ามันรู้สึกว่ายังมี แบบกั้นๆอยู่นะครับอาจจะเป็นอะไรหลายๆอย่างครับ ว่ารถมันเก่าได้แหละแต่วิ่งแค่นี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวเรื่องเครื่องก็เอาไว้ในอนาคตนะครับ ยังแรงเร้าใจอยู่นะเนี่ยถือว่าแรงนะเนี่ย แต่ว่าตอนที่ผมมาเข้ามาทำงานกรุงเทพนะครับทำได้ปีหนึ่งผมก็ได้ซื้อเวฟ125มือสองมาขี่นะทุกคนไอตัวไหนว่าตัวหัวเถิกอะ ซื้อมา10,000 กว่าบาทเองตัวนั้นอ่ะป้ายทะเบียน101เลย แต่ว่ามาทำงานพักๆมีตังดาวไอเหลืองไง แค่300ของเรานะ พอดาวเสร็จปุ๊บ อ้าวเหอของใหม่นี่ครับ คันเก่าก็ขายเนี่ยแต่ขายพี่ชายนะครับพี่ชายก็ยังเห็นรถอยู่ทุกวันอยู่ ขายพี่ชายแค่ 5,000 บาทเองทุกคนเสียดายปะ ไม่รู้ว่าแบบ เขาในกรุงเทพเขาจะนิยมไงไม่รู้ เราอยากได้แบบสไตล์บิ๊กไบค์ก็เลยมีตังค์ได้แค่300เนาะ เพราะว่ากลัวผ่อนไม่ไหวนะเพราะว่า ผ่อนรถกระบะอยู่มันจะไม่ไหวนะทุกคน ก็เอาZ300มาขี่ ขายไปเรียบ125R นะครับ ตัวหัวเถิกนะ ก็ประมาณนั้นเลย อยู่ๆยังไงไม่รู้เอาคันนี้มาแต่ง <laughs> ไปครับไป เอา เลี้ยวป่ะครับลูกพี่ โอ้ย รถไม่มีกระจกครับต้องเงือกเงือก <laughs> ต้องงวกซ้ายงวกขวา <laughs> เนี่ยตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยสีแดงเหมือนกันเลยครับรถคันเก่าผมอ่ะ อ้าวมาไงครับ CPX PCX แซงแข่งไหมครับ <laughs> ผมบิดจะจมไม้แล้วเนี่ย ต่อไปในช่องนะครับก็จะมีบรรยากาศของน้องสนิมเรื่อยๆนะครับผมอาจจะขับหลายคลิปอะไรเรื่อยๆผสมผสานกันไปนะฮะ เพราะว่าการนี้น้ำมันมันถูกนะครับ สมัยลุงก็ต้องอย่างนี้ครับจากคนที่เคยขี่4ประตูอาจจะเหลือ2ประตูนะครับ อาจจะขี่2ประตูอาจจะเหลือ อาจจะไม่เหลือ <laughs> อาจจะไม่เหลือรถนะ เป็นสมัย ยุคทุกยากปากหมอง ไม่กล้าแซงขวาว่ารถมาแรง แซงซ้ายดีกว่า เพราะรถเราอัตราเร่งมันไม่เหมือนรถ บักเหลืองเนาะบักเหลืองเราแซงปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย คันนี้ต้อง ไม่รู้ว่าจะมีรถมาสอยตูดเราหรือเปล่านะครับ ต้องขี่ระมัดระวังมากเลยฮะเบรกอะไรเรื่องเบรกเรื่องอะไรก็ หลังจากมาขี่คันนี้ก็ยังไม่ชินนะกำเบรกหน้าแรงๆฮะคว่ำไปรอบหนึ่งแล้วครับ โดนแท็กซี่ปาดหน้าไปรอบหนึ่งแล้วนะแต่ไม่เป็นไรนะ โอเคทุกคนผมถึงที่ทำงานแล้วก็ฝากกดติดตามน้องสนิมด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe KP Gamer นะครับเดี๋ยวผมซื้อข้าวกินข้าวกำงานกันได้บ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจุ๊บจุ๊บ